นั่งเล่าเรื่อง ก็เป็นที่รู้กันนะครับว่ามนุษย์เราเนี่ยได้ออกไปสำรวจต่างๆมากมายรวมถึงนอกโลกไม่ว่าจะเป็นดวงจันทร์หรือดวงดาวต่างๆนะครับรวมไปถึงดาวอังคารด้วยซึ่งภาพในวันนี้เป็นภาพเงาประหลาดนะครับที่ถูกถ่ายได้จากดาวอังคารเขาบอกว่ามันเป็นมนุษย์ต่างดาวหรือสิ่งมีชีวิตที่ประหลาดน่ากลัวมากๆถ้าเราได้ดูจากเงาซึ่งภาพภาพนี้นะครับถูกลงเมื่อประมาณสามอาทิตย์ก่อนนะครับภาพภาพนี้ถูกโพสต์โดยเทเวอร์เฮนเดอร์สันนะครับและเทเวอร์เฮนเดอร์สันนะครับก็ได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าเงาบนดาวอังคารนั่นเองในภาพภาพนี้นะครับปรากฏให้เห็นมีเงาอะไรบางอย่างนะครับมีรูปร่างลักษณะคล้ายกับคนแต่มีแขนขาที่ผอมลีบและมีส่วนสูงที่สูงกว่านะครับและก็ดูเหมือนว่ามีอะไรโผล่ออกมาจากด้านหลังคล้ายๆเส้นผมหรือเส้นอะไรบางอย่างนะครับออกจากด้านหลังนั่นเองภาพภาพนี้นะครับถูกรีทวิตไปถึง สองพันหนึ่งร้อยสาม รีทวิตและก็มีคนกดไลค์ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ไลค์เลยทีเดียวซึ่งภาพภาพนี้นะครับมีคนออกมาแอบอ้างว่าเป็นภาพนะครับที่หลุดออกจากองค์กรนาซาและเป็นสิ่งมีชีวิตที่มนุษย์ตามหามานานอย่างมนุษย์ต่างดาวนั่นเองซึ่งยังมีคนบอกอีกนะครับว่านักบินอวกาศคนนั้นนะครับหลังจากที่ได้ถ่ายรูปนี้เอาไว้นักสำรวจรายนี้ก็ได้หายตัวไปอย่างลึกลับซึ่งนะครับผมก็ได้ลองไปค้นหาต่างๆนานาเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะประมาณนี้ผมนะครับได้ไปค้นเจอภาพหนึ่งภาพที่ถ่ายได้บนโลกมนุษย์เราถ่ายได้ในปี สองพัน นะครับหรือ ยี่สิบเอ็ด ปีที่แล้วซึ่งภาพภาพนี้ได้เห็นสิ่งมีชีวิตประหลาดซึ่งมีรูปร่างลักษณะคล้ายกับเงาบนดาวอังคารเลยนะครับภาพภาพนั้นก็คือภาพนี้นั่นเองครับนี่นะครับถ้าเราสังเกตนะฮะมองไปที่ด้านหลังนะครับบริเวณต้นไม้จะเห็นสิ่งมีชีวิตประหลาดนะครับที่มีรูปร่างคล้ายกับคนแต่มีส่วนสูงสูงมากๆแล้วก็ดูเหมือนว่ามีเส้นๆมีอะไรบางอย่างออกมาจากหลังอีกด้วยซึ่งภาพภาพนี้ก็ถูกถ่ายได้นานแล้วนะครับบางคนนะครับก็บอกว่าเป็น Slender Man บ้างตัดต่อบ้างท่านผู้ชมล่ะครับคิดว่าภาพสองภาพนี้เนี่ยเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่าแล้วก็เป็นมนุษย์ต่างดาวหรือว่าเป็นเพียงแค่การตัดต่อก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าหากว่าใครอยากให้ผมนะครับทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับตัวอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ